พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรณีเกิดอุทกภัยรุนแรงในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันตกของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระท่านประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลิน ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าเกิดเหตุอุทกภัยรุนแรงในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันตกของเยอรมนี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนและรัฐไรน์ลันด์ฟาลเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก ทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินี ขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริง มายังท่านและผู้ประสบความทุกข์และความสูญเสียทุกคน ทั้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภัยพิบัติ ซึ่งผู้ประสบภัยต้องเผชิญในครั้งนี้จะสิ้นสุดในเร็ววัน เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์โดยเร็ว พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวงที่เคยพระราชทานโอกาสแก่ผู้พิการชาวเขามากว่า สามสิบ ปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนพิการบนพื้นที่สูง ในพื้นที่นำร่องศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แห่ ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
มูลนิธิโครงการหลวงได้ให้ความสำคัญต่อการให้โอกาสแก่ผู้มีข้อบกพร่องทางร่างกายหรือผู้พิการ ในชุมชนมานานกว่า สามสิบ ปี โดยร่วมปฏิบัติงานในพื้นที่ดำเนินการต่างๆของมูลนิธิโครงการหลวง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มูลนิธิโครงการหลวงได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่คนพิการบนพื้นที่สูง ในพื้นที่นำร่องคือ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แห่ ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีครอบครัวผู้พิการในชุมชนจำนวน แปด ครอบครัว โดยการสร้างอาชีพให้แก่ผู้พิการ เพื่อให้เขาช่วยตนเอง ตามแนวทางพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อให้สามารถสร้างรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ได้เช่นเดียวกับเกษตรกรคนอื่นๆในชุมชน ด้วยการปลูกผักในโรงเรือนที่โครงการหลวงจัดหาให้ จากพื้นที่นำร่อง โครงการหลวงได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และขยายโครงการไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ โดยส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกร ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ ทำให้บุคคลเหล่านี้มีรายได้จากการปลูกผักในโรงเรือน อาทิ ผักตระกูลสลัด ผักกาดคอส และมันเทศ โดยส่งจำหน่ายผ่านระบบการจัดการตลาดของมูลนิธิโครงการหลวง
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับครอบครัวที่มีปัญหาในเรื่องของอ่าหรือว่าเราเรียกว่าผู้พิการนะครับ ซึ่งเข้าร่วมสมาชิกโครงการหลวงในการปลูกผักเพื่อที่สร้างรายได้นะครับก็
ครอบครัวนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลยหก ก็คุณแม่แล้วก็พี่สาวคนโตครับ แล้วพี่ชายคนที่สองคนที่สามอยู่ในบ้านครับแล้วคนที่สี่ แล้วอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานแม่ของเขาคนนี้ ทั้ง พี่น้องแล้วก็หลานก็พิการทางสมอง
ว่าชีวิตมันก็จะลำบากเนาะเนื่องจากอ่ายังไม่มีได้รับความช่วยเหลือเนื่องจากอ่าใน อ่าบ้านของแม่เนี่ยมีผู้พิการก็จะเยอะตั้งแต่ลูกเขาโตไปจนถึง อ่าก็ไล่ลงมาแต่ละระดับนะครับคือแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนะครับเนาะแต่พอมาช่วงหนึ่งเขาก็ได้มีได้รับความช่วยเหลือจากอ่าโครงการหลวงเนาะก็คือแม่เขาจะเข้าเป็นสมาชิกโครงการหลวงก่อนนะครับ อ่าเขาว่ามีรายได้ขึ้นมานะครับ แต่พอมาอีกช่วงหนึ่งทางโครงการหลวงก็เข้ามาช่วยในเรื่องของลูกๆอีกผู้พิการอีกก็ทำให้มีในการปลูกผักมี อยู่ในโรงเรือนนะครับปลูกผักในโรงเรือนเพิ่มขึ้นก็ทำให้อ่า มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าโครงการหลวงจะช่วยในเรื่องโรงเรือนแล้วจะมีปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยยาอย่างเงี้ยครับแล้วก็องค์ความรู้ในการทำเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้เขาได้มีโอกาสได้ทำจุดนี้ได้ช่วยถึงแม้ว่าลูกๆเขาน่ะจะไม่สามารถที่จะทำเกษตรได้เต็มร้อยแต่เขาจะช่วยในเรื่องของการช่วยแบกแบกผักขึ้นรถหรือว่าแบกผักเข้ามาที่ข้างทางอย่างเงี้ยครับครับก็ทำให้ชีวิตชีวิตเริ่มดีขึ้น
ทั้งนี้ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงยังได้สนับสนุนทั้งต้นกล้า ปัจจัยการผลิต พื้นที่ในโรงเรือน ด้วยระบบการผลิตภายใต้องค์ความรู้ของโครงการหลวง โดยมีแผนการผลิตเป็นตัวกำหนดปริมาณการส่งเสริม แก่เกษตรกรในแต่ละฤดูกาล มีรอยยิ้ม เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของครอบครัว และเป็นหนึ่งแรงที่สำคัญในการผลิตพืชผักที่ดีมีคุณภาพ เฉกเช่นเดียวกับผลผลิตจากเกษตรกรรายอื่นๆ ของมูลนิธิโครงการหลวง
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ประกอบอาหารเพื่อมอบแก่ผู้ได้รับผลกระทบในช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาคารศรีจุลทรัพย์ถนนพระรามหนึ่ง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานมอบให้แก่ประชาชนต่อเนื่องเป็นวันที่เจ็ดจำนวน สี่พัน กล่องเพื่อแจกในพื้นที่เขตปทุมวัน สิบ ชุมชนได้แก่ชุมชนบ้านครัวใต้ชุมชนชาวชูชีพชุมชนวัดดวงแขชุมชนจรัสเมืองชุมชนวัดชัยมงคลชุมชนวัดบรมนิวาสชุมชนบริเวณซอยสอโบตันชุมชนบริเวณริมทางรถไฟโรงปลาทูชุมชนริมคลองนางหงชุมชนตรอกสลักหิน มูลนิธิได้จัดสรรจากร้านค้าเล็กๆบริเวณรอบที่ทำการมูลนิธิที่ได้รับผลกระทบตลอดจนความสะอาดถูกสุขอนามัยในการประกอบอาหารปัจจุบันมีร้านอาหารเล็กๆที่ได้รับความช่วยเหลือในโครงการกว่า สี่สิบ ร้าน สำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนมูลนิธิโดยสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation ได้ทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เจ็ด เจ็ด เก้า ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สี่ หก ห้า สี่ หก ที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาบุคลากรสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ผู้สมทบทุนจากภายนอกและจิตอาสาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยมอบอาหารปรุงสุกใหม่ทุกวันภายใต้มาตรการสะอาดปลอดภัยถูกหลักสุขอนามัยจากครัวร้านปรุงสารพัดคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจอาหารเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลผู้รักในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามโรงพยาบาลและศูนย์การแพทย์ต่างๆรวมทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ครั้งนี้ วันนี้ได้ส่งมอบแก่โรงพยาบาลศรีธัญญาจำนวน สองร้อย กล่องและประชาชนในชุมชนลาดพร้าวภาวนาจำนวน สองร้อย กล่องเมนูผัดพริกเผาไก่ไข่ต้มและเมนูผัดมะเขือยาวเต้าเจี้ยวไข่ต้มด้วยความมุ่งมั่นในการทำความดีเสียสละและช่วยเหลือสังคมของบุคลากรและจิตอาสาในการสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่